จากวันที่ถูกถามว่าเอ็งเป็นใครวะหลังจบเกมที่อาร์เซนอลเสมอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนะวันนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้นะเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับศูนย์หน้าตัวเก่งของซิตี้เนี่ยนะครับถามไมค์ลูอิสเคลลี่ครับว่าเอ็งเป็นใครวะนะมาเจออะไรตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าแฟนบอลโดยเฉพาะอาร์เซนอลเนี่ยนะครับน่าจะรู้จักเจ้าหนูคนนี้เป็นอย่างดีแล้วนะครับไมค์ลูอิสเอ็งเป็นใครวะสเคลลี่คลิปนี้อยากชวนคุยถึงเจ้าหนูรายนี้กันหน่อยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ และคลิปนี้ครับเจาะจงที่มาไอ้หนูนี่เลยนะครับ ไอ้หนูไมค์ลูอิสเคลลี่เลยนะครับ ก็เรียกว่าเติบโตมาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เรียกว่ากลายเป็นขุมกำลังที่อาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่าฝากผีฝากไข้ได้นะครับ และล่าสุดในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ ไมค์ลูอิสเคลลี่ก็เล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมทำให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะชนะสเปอร์ได้2-1นะครับ เอาแบรนดอนจอห์นสันอยู่หมัด เอาคูลูเซฟสกี้อยู่หมัดเลยนะครับ แล้วก็หลาย ๆ จังหวะเนี่ยเรียกว่ามีบวกมีปะทะแบบไม่เกรงใจใครนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าพาบอลไปข้างหน้านะครับ เกมรับเล่นดี เกมรุกเชื่อมเกมไหลลื่น กล้าเล่นบอล กล้าเลี้ยงกล้าลุย จ่ายบอลทะลุช่องได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก็เลยอยากจะอวยยศให้ไมค์ลุยส์เคลลี่หน่อยนะครับ ว่าเขาเป็นใครนะครับทำไมมันถึงได้อวดเก่งอวดดีได้มากขนาดนี้ แล้วมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับไมค์ลุยส์เคลลี่บ้างนะครับ ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยถึงเจ้าหนูรายนี้กันหน่อยนะครับ ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ ถ้ารักไอ้ไมค์ลุยส์เคลลี่เหมือนผมนะครับ ชอบไอ้เจ้าหนูรายนี้เหมือนกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับคนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาพวกเราหน่อยละกันนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า หลังจากจบเกมนะฮะท็อตแนมฮอสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็เป็น 3 คะแนนที่อาร์เซนอลต้องการนะครับแล้วก็เป็นศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่อาร์เซนอลสามารถชนะสเปอร์ได้ 3 เกมติดเลยนะครับสร้างสถิติมากมายนะครับและหนึ่งในนั้นก็ได้ผลผลิตอย่างไมค์ลุยส์เคลลี่นะครับแบ็กซ้ายนะครับที่ได้ลงเล่นเกมนั้นเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าเขาเล่นจนถึงช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่ 87 ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับมีการผลักอก กับทางด้านของผู้เล่นสเปอร์นะเป็นดาวรุ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เรียกว่าเกือบจะมีเรื่องมีราวกันในจังหวะเตะมุมนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับทางด้านมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็ตัดสินใจเปลี่ยนออกเลยดีกว่านะครับจะได้เรียกว่าไม่ต้องมีปัญหาอะไรกันนะครับแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีต่อความยาวเสาความยืดนะครับตอนนั้นเนี่ยเบิร์กวาวเนี่ยนะครับเหมือน เหมือนผู้ตัดสินเนี่ยเรียกมาคุยแล้วว่าเฮ้ยมึงสองคนเนี่ยแบบพอละไม่ต้องทะเลาะกันไปเล่นกันดีๆไอ้หนูนะครับไมค์ลูอิสเกลลี่ไม่ยอมครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนไอ้เบิร์กวาวเนี่ยผลักก่อนนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าทำไมกูต้องยอมอ่ะนะรุ่นเดียวกันด้วยนะครับไฟอยู่แล้วนะครับบวกอยู่แล้วนะครับจะใส่กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหมือนไม่จบกันนะครับสุดท้ายอาร์เตต้าบอกอ่ะงั้นเปลี่ยนตัวออกเลยดีกว่านะครับจะได้ยืดเรื่องของเวลาไปด้วยนะครับแล้วผู้ตัดสินก็ไม่รอช้าให้ใบเหลืองเลยนะครับไมค์ลูอิสเกลลี่บอกอะไรวะยังไม่ทันทำอะไรเลยโดนใบเหลืองแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนะหลังจากที่เขาเดินออกหลังสนามไปตรงหลังโกเนี่ยก็แบบมีการบิวอัพให้กองเชียร์เนี่ยนะครับเรียกว่าส่งเสียงเชียร์นะครับเพราะว่าตรงบริเวณนั้นเลยเนี่ยติดกันหลังโกตรงนั้นเนี่ยเป็นที่กองเชียร์ทางด้านสเปอร์อยู่นะครับและเกมนี้เนี่ยโอ้โหในรายละเอียดมีเยอะแยะมากมายอาร์เซนอลถูกทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ขึ้นนำก่อน1-0จากซองเฮืองมินซึ่งจังหวะที่สเปอร์ยิงนำอาร์เซนอล 1-0 เนี่ยบริเวณที่ซองเฮืองมินยิงได้เนี่ยมันเอมิเรตเนาะมันก็จะมีแต่แฟนอาร์เซนอลเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วซองเฮืองมินทำท่าจุจุปากใส่แฟนอาร์เซนอลนะครับแบบประมาณว่าแบบอย่าเชียร์ให้มันเสียงดังมากนะผมยิงก่อนแล้วนี่สเปอร์มานำในถิ่นมึงแล้ว 1-0 นะครับแล้วหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ได้ประตูตีเสมอนะครับจากการทำเข้าประตูของ โดมินิกโซแลนกี้นะครับและได้พลิกแซงขึ้นนำนะครับจากทางด้านของเลอันโดรทอสซาซึ่งทั้ง2ประตูเนี่ยเกิดขึ้น ในฝั่งที่ใกล้กับกองเชียร์สเปอร์ยืนอยู่เชียร์อยู่ตรงนั้นแล้วไมค์ลูอิสเกลลี่ครับ DNA อาร์เซนอล มันแน่นเหลือเกินนะครับมันก็ไม่ลืมที่จะไปจุปากคืนใส่กองเชียร์สเปอร์โอ้โหไอ้ที่มันแสบจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง moment ที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมึงไม่ธรรมดาเว้ยไอเด็กคนนี้ไอเด็กวัย18 ปีคนนี้ขึ้นมาพร้อมกับอีธันวาเนลลี่เลยนะครับอยู่ในเซตเดียวกันอยู่ใน academy ศูนย์ฝึกเฮเลนเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็น moment ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ มันดูมีของเว้ยนะครับหลังจากนั้นผมก็เลยลองไปโฟกัสหน่อยสิเกิดอะไรขึ้นอีกกับไอ้เจ้าหนูรายนี้นะครับหลังจบเกมไมค์ลุยส์สเกลลี่นะครับพูดกับนักข่าวนะครับบอกว่าผมหุบยิ้มไม่ได้เลยครับนะฮะ <laughs> ทำไมหุบยิ้มไม่ได้เพราะว่านี่มันคือเกมที่สุดยอดมากนะครับทุกอย่างเป็นอย่างฝันเลยนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับจากวันที่เหมือนแบบเคยดูเกม North London Derby Match เป็นคนดูไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมและวันนี้เหมือนฝันกลายเป็นจริงครับผมได้อยู่ในสนามและผมสามารถคว้าชัยชนะได้มันมีแรงกดดันมากมายครับแต่ว่าช่วงเวลาแบบนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องการในเกม Derby Match และเราต้องการชัยชนะและเราก็สามารถทำมันได้นะครับก็เสียงปรบมือจากแฟนบอลมันทำให้ผมมีความสุขมากๆตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนะครับและค่ำคืนนี้ครอบครัวของผมอยู่ที่นี่ด้วยนะครับแม่ผมมาเชียร์ด้วยย่าผมเชียร์ด้วยเพื่อนๆผมแน่นอนครับผมต้องเล่นโชว์ย่าหน่อยนะครับนะเล่นให้คุณย่าดูนะครับโอ้โหมือแบบ เด็กมันคือต้องคิดนะเด็กอายุ 18 ปีนะครอบครัวนี่แบบมีความสำคัญกับเขามากๆนะครับแล้วเด็กเล่นฟุตบอลเนี่ยจะแตกต่างจากเด็กเรียนหนังสือหน่อยเพราะว่าเด็กเล่นฟุตบอลเนี่ยมันจะแบบต้องเล่นบอลเล่นบอลเล่นบอลแล้วก็ต้องไปเรียนด้วยนะครับด้วยวัยแบบยังไม่เยอะเนี่ยมันต้องเรียนให้จบครบตามกฎหมายที่อังกฤษเขากำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหนักกว่าชาวบ้านชาวเมืองหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของครอบครัวก็เลยมีความสำคัญกับเขามากนะครับแล้วก็เขาก็อยากจะโชว์ให้คุณย่าเขาเห็นว่าผมเนี่ยโตแล้วผมไม่อ่อนแอครับนะฮะผมโตแล้วครับย่านะครับนะแล้วก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็อยากให้คุณย่าภาคภูมิใจนั่นเองนะครับนอกจากย่าเองภูมิใจแล้วพี่ก็ภูมิใจในตัวเองด้วยน้องนะครับน่าภูมิใจยังไงนะครับสถิติหลังจากจบเกมกับสเปอร์ครับเขาจ่ายบอลแม่นถึง 94% นะครับโอ้โหเรียกว่าเกือบ 100% เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะดวลตัวต่อตัวและแย่งบอลมาครองได้ถึง 6 ครั้งนะครับแล้วก็สามารถที่จะชนะการดวลได้ 4 จาก 5 ครั้งนะครับแล้วก็เข้าสกัดสำเร็จ 3 จาก 4 ครั้งแล้วก็เคลียร์บอลสำคัญได้ถึง 2 ครั้งนะครับแล้วก็ลงเล่นเกือบ 90 นาทีเต็มนะครับนี่คือไมค์ลูอิสเอ็งเป็นใครวะสเกลี่นะครับนี่ผลงานกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับและยังไม่พอครับเจ้าตัวเนี่ยยังสร้างสถิติของตัวเองนะครับเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดอีก1คนนะครับรองมาจากเชฟแฟนเบกัสครับที่ได้ลงเล่นศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์นั่นเองนะครับถ้าจำกันได้เชฟแฟนเบกัสเนี่ยเติบโตมาจากชุดเยาวชนของอาร์เซนอลนะครับหลังจากที่ไปโฉบมาจากศูนย์ฝึกน่าจะลามาเซียของ บาร์เซโลนานะครับแล้วก็มาเล่นชุดใหญ่กับอาร์เซนอลแล้วก็เติบโตเลยเป็นกัปตันทีมอาร์เซนอลเลยนะครับก่อนที่จะไปก้าวเป็นแชมป์โลกเป็นแชมป์อีกเยอะแยะมากมายแชมป์ยูโรอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่แข็งแกร่งมากๆของยุคสมัยนั้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นโค้ชเป็นอะไรไปแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถทำได้นั่นเองนะครับอ่ะนอกเหนือจากเรื่องราวในค่ำคืน North London Derby Match แล้วนะครับนะก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับไมค์ลูอิสเคลลี่ผมก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกันเผื่อใครแบบอยากทำความรู้จักกับไอ้เจ้าหนูรายนี้เพิ่มนะครับไมค์ลูอิสเคลลี่ครับเป็นนักเตะอังกฤษนะครับเคยติดทีมชาติอังกฤษชุดเล็กมาแล้วนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นหนึ่งคนที่แลดูมีอนาคตไกลนะครับมีชื่อติดทีมอาร์เซนอลชุดใหญ่มาจริงๆได้ลงเล่นจริงๆจังๆแค่ฤดูกาลนี้เลยนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจจะมีแวบๆแต่ว่าก็เรียกว่าไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับเป็นอีธานเวเนลี่มากกว่านะครับที่มีโอกาสก่อนตั้งแต่อายุ15 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฤดูกาลนี้เติบโตมาแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับว่ากันแบบนี้เลยครับก้าวเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยตั้งแต่อายุ8ขวบนะครับโห8ขวบทุกคนทำอะไรอยู่ไมค์ลูสเคลลี่ได้สัญญากับอาร์เซนอลเป็นนักเตะอะคาเดมี่แล้วนะครับอยู่ที่ศูนย์ฝึกเฮเลนนั่นเองนะครับแล้วก็กลายเป็นนักเตะอาร์เซนอลที่ น่าจับตามองและได้เซ็นสัญญาอาชีพในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ประเดิมเล่นชุดใหญ่ในเกมเสมอกับซิตี้ที่ผ่านมาเลยนะครับในเดือนกันยายนนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ย โดนทางด้านของ Mister Stay Humble เนี่ยถามว่ามึงเป็นใครวะนะครับมึงมาอยู่ตรงเนี้ยเอ็งเป็นใครวะนะครับมาพูดกับข้าได้ไงข้าระดับโลกนะเว้ยอะไรประมาณนี้อันนี้ผมเติมนะ <laughs> ก็หลังจากนั้นนะครับชื่อของเขาก็ถูกเล่นลงเล่นในฟุตบอลรายการคาราบาวครับนะฮะก็โหเรียกว่าสร้างผลงานโดดเด่นนะครับจ่ายให้เพื่อนสวยๆแอสซิสต์สวยๆอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมชุดใหญ่แล้วก็ลงเล่นเกม Premierleague นะครับแล้วก็ศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ก็ได้เป็นตัวจริงด้วยนะครับเคยเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษรุ่นไม่เกิน 16 ปีนะครับแล้วเคยพา ทีมชาติอังกฤษรุ่นไม่เกิน 16 ปีเนี่ยคว้าแชมป์ในรายการนานาชาติมาแล้วด้วยนะครับมีสถิติที่น่าสนใจครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ 2023-2024 ครับไมค์ลุยส์เคลลี่เนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทีมเยาวชนของอาร์เซนอลครับทำ5ประตูกับ7แอสซิสต์จากการลงเล่น 20 นัดนะครับน่าจะเป็นในฐานะกองกลางด้วยนะผมบอกแบบนี้ก่อนนะแล้วก็เคยได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนของ ชุดเยาวชนอาร์เซนอล3ครั้งในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็ สไตล์การเล่นของเขาเนี่ยนะครับเขาถนัดเท้าซ้ายนะครับเล่นมิดฟิลด์ได้นะครับแล้วก็ถูกมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยโยกมาเป็นแบ็กซ้ายที่ invert full back มาเป็นกองกลางตัวรับนะครับแล้วก็ทำผลงานได้โอเคเลย จุดเด่นอ่านเกมดี วิสัยทัศน์ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็จ่ายบอลแม่นยำนะครับแล้วก็มีความขยันนะครับรูปร่างเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมามันดูโตขึ้นเยอะเลยนะมันดูบึกมันดูหนาขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับกองกลางตัวรับแบ็กซ้ายเซนเตอร์ฮาฟนะครับถือว่าเป็นหนึ่งคนที่สารพัดประโยชน์มากนะครับมิเกลอาร์เตต้าเคยให้สัมภาษณ์ถึงเขาจริงๆหลังเกมสเปอร์ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะว่าแบบนี่คือความภาคภูมิใจของศูนย์ฝึกเฮลเลยนะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะแบบเล่นกับไม้ไอเล่นกับไอ้คูรูเซฟสกี้เล่นกับเบรนแดนจอห์นสันแบบไม่กลัวเลยไม่เกรงเลยอะไรเงี้ยนิ่งมากมีความเยือกเย็นมากมีความสงบมากไม่ตื่นสนามนะครับ เขาเคย เรียกว่าอยู่ภายใต้การดูแลของแจ็ควิลเชียร์นะครับก่อนหน้านี้แจ็ควิลเชียร์เนี่ยดูศูนย์ฝึกอาร์เซนอลอยู่นะครับร่วมกับแพร์เมเตซักเกอร์แต่แจ็ควิลเชียร์เนี่ยจะทำงานกับเด็กมากหน่อยนะครับแจ็ควิลเชียร์เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าไอ้ไมค์ลูอิสเคลลี่เนี่ยน่าจะเป็นดาวดวงใหม่ที่จะก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ในหลังจากเกมที่ ไมค์ลูอิสเคลลี่เล่นให้กับอาร์เซนอลชุดเล็กชนะทางด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดในศึก FA Youth Cup เนี่ยนะครับ ตอนนั้นแจ็ควิลเชียร์เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยบอกว่าไมค์ลูอิสเคลลี่เนี่ยเขามีในสิ่งที่คุณไม่สามารถสอนได้นี่เป็นยังไงเป็นยังไงนะครับแล้วก็ทางด้านมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลชุดใหญ่เนี่ยนะครับก็บอกว่า ไอ้เจ้าหนูลุยส์เคลลี่เนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับแล้วก็เชื่อว่าไอ้ไมค์ลุยส์เคลลี่เนี่ยน่าจะก้าวมาเป็นผู้เล่นระดับโลกได้ในอนาคตนะครับโอ้โหระดับโลกเลยใจเย็นนะฮะเอาเป็นชุดใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็ ความ มิเกลเตต้าเนี่ยกล้าแบบสิ่งด้วยผลงานเขาต่างๆนานาเนี่ยกล้าที่ทำให้ จะดึงนักไอ้ลุยส์เกลลี่เนี่ยขึ้นชุดใหญ่นะครับแล้วก็ให้ประเดิมสนามกับเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะอันนี้ผมแอบรู้สึกตกใจเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นก็เป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็เดคเคนไรส์ครับนักเตะทีมชาติอังกฤษครับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับสเปอร์นะครับก็บอกว่าไมค์ลุยส์เกลลี่เนี่ยสามารถขึ้นไป อยู่ในจุดที่สูงกว่านี้ได้นะครับเด็กคนนี้พิเศษจริงๆครับพิเศษมากๆเลยครับเขาอายุ 18 ปียังเก่งได้ขนาดนี้นิ่งได้ขนาดนี้แข็งแกร่งได้ขนาดนี้เหมือนกับว่าเขาถูกสร้างมาจากห้องแลบนะฮะ <laughs> นะครับแล้วก็ผมบอกไปเมื่อวันก่อนครับน่าเหลือเชื่อจริงๆว่าเขาเก่งขนาดนี้นะครับเส้นทางอีกยาวไกลเขามีความสมดุลในตัวเองมากแล้วก็ครอบครัวของเขาก็ดีมากๆด้วยนะครับนะผมว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ยดูแลเขาเป็นอย่างดีรวมถึงเพื่อนๆด้วยนะครับที่สนามซ้อมก็ช่วยเหลือเขาได้มากด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับและสำหรับไมค์ลุยส์เคลลี่นะครับเจ้าตัวลงสนามให้กับอาร์เซนอลนะครับในทีมชุดใหญ่ไปแล้ว16 เกมนะถึงเวลานี้นะถึงเวลาที่ผมทำคลิปนะครับแล้วก็กำลังถูกพิจารณาจะต่อสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลกำลังจะได้รับสัญญาใหม่กับทีมเป็นโปรเจกต์ระยะยาวของสโมสรด้วยนะครับก็คือตั้งแต่เยาวชนแบบเนี้ยที่อยู่ศูนย์ฝึกเคลเลนเนี่ยผมใช้คำนี้เลยแล้วกันนะได้หลักร้อยหลักพันปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับไม่ได้ได้เยอะมากนะอันนี้ผมบอกก่อนนะจะได้เผื่อได้ทราบว่า ทำไมเขาถึงจะต้องพิจารณาสัญญาใหม่นะครับเพราะว่ามันก็ต้องก้าวจากนักเตะเยาวชนมาเป็นชุดใหญ่นะชุดใหญ่ก็ต้องขึ้นหลักหมื่นนะ20,000 50,000 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งไอ้เจ้าหนูไมค์ลูสเคลลี่เนี่ยก็สำหรับผมนะก็สมควรได้รับสัญญานั้นนะและผมก็มองว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าเขาเป็นแอชลีย์โค new แอชลีย์โคอะไรเงี้ย new แกลกิริชี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปแล้วกันนะแต่ว่าดูจากสไตล์การเล่นเนี่ย แบ็กซ้ายอาร์เซนอลที่เล่นแบบนี้เนี่ยผมนึกไม่ออกเลยนะคือด้วยวิธีเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ด้วยนะที่ต้องเล่นเป็น invert เข้าไปอะไรเงี้ยถ้าจะพอนึกถึงเนี่ยผมคิดถึงเอมมานูเอลเปอร์ตีนะที่จากตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับโยกไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับแต่ว่าของเปอร์ตีเนี่ยจากแบ็กซ้ายโยกมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะมันก็จะมีความแบบแข็งแกร่งมีความแบบก้าวร้าวดุดันอะไรแบบเนี้ยซึ่งไมค์ลุยส์เคลลี่มีส่วนนั้นแล้วก็มีความคล่องด้วยสามารถเลี้ยงบอลไปกับตัวเองได้เลี้ยงกินตัวได้และสิ่งที่ผมชอบสุดคือมีวิสัยทัศน์แบบอ่านเกมเป็นอะแล้วแบบแทงทะลุช่องให้เพื่อนได้หลายๆครั้งอะไรเงี้ยจ่าย killer pass จากตำแหน่งของตัวเองเนี่ยมันช่วยทีมได้เยอะนะครับนะแล้วก็กล้าเล่นอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับอ่ะหวังว่าเจ้าหนูรายนี้จะอยู่กับเราไปนานๆนะแล้วก็น่าจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็รวมไปถึงพาอาร์เซนอลประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับและนี่คือเรื่องราวของไมค์ลูอิสเคลลี่นั่นเองนะครับและเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นคลิป Gunner profile ให้เลยนะครับเดี๋ยวขอหน่อยอันนั้นอาจจะต้องใช้เวลาหาข้อมูลเยอะกว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้อยากอวยยศก่อนนะครับอยากจะพูดถึงหน่อยก็เลยมาทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้เรียกว่าพูดคุยกันหน่อยก็แล้วกันทุกคนคิดเห็นอย่างไรเขาก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ